สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวโสธิดานาบุญเรือง ตำแหน่งครู คศ1โรงเรียนบ้านเขาไม้แก้ว ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 214 หมู่ที่ 4 ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี สาขาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยบูรพา สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันพุธนะคะ เด็กๆใส่ชุดอะไรเอ่ย
ใส่ชุดพละ
ใส่ชุดพละ มีสีอะไรบ้างคะใส่ชุดพละ
สีชมพู เหลือง แดง
โอเค เดี๋ยวเราร้องเพลงกันก่อนเนาะ แนะนำตัวใครเคยร้องเพลงมั้งคะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจกันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลมเพลมพัดโบกสลัดพัดมาไวไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรครูจะบอกให้ จับคู่ จับกลุ่ม 4 คน 4 คน 4 คน ใครได้กลุ่มแล้วนั่งลงเลยนะคะ 4 คน ออกมาเล่นน้ำพุที่กลางป่าอย่างสนุกสนาน มอเตอร์ ช่วยคุณครูแปะหน่อยค่ะ ครับ หัวหน้าสัตว์ป่าไปช่วยลูกช้างเกเร น้องทรายค่ะ ฮอนกฮูกอยู่ในฮอนกฮูกอยู่ใน เก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย ให้เด็กๆนะคะจับคู่พยัญชนะ ให้ใส่ตัวพยัญชนะกับรูปภาพให้ตรงกันในแต่ละกลุ่ม โดยข้อตกลงคือจะต้องช่วยเหลือกันและทำออกมาให้สวยงามได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะ สอเสือ
กอไก่
ถูกไหมคะ ถูกปรบมือให้กับกลุ่มสีแดงหน่อย เก่งมาก12ตัวมีตัวอะไรบ้างเอ่ย ชนะไทยที่มีสัตว์อยู่ในพยัญชนะตัวที่หนึ่งถ้าครูหยุยชูขึ้นมาปุ๊บเด็กๆต้องตอบเลยนะได้ไหมคะ โอ้เก่งมาก ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะน่ารักมากหัวหน้าบอกเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีครับคุณครู